สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็มาพบกับทีมงานเสี่ยแบงค์สายจก หรือว่าเสี่ยแบงค์ สายหื่นซูมิโตโม่130นะครับผม วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เราได้ทำการขุดดิน แต่เมื่อวานผมล้างรถ เอาเป็นคุยกันเรื่องล้างรถ เมื่อวานล้างรถ อยากรู้ว่าทำไมจระบีมันถึงออกไม่หมดเอ่ยเนี่ยผมล้างไปแล้วนะ แล้วคราบจระบีมันยังอยู่เลย แต่ว่าผมเอาโซล่าแล้วก็ สไลด์นะครับ ผมล้างโซล่าก่อนแล้วผมก็มาล้างสไลด์ แต่ซูมิโตโม่จะมีข้อเสียตรงที่ว่าเนี่ย สีของเขาจะร่อนไวแล้วก็จะจางไว สีของเขาค่อนข้างจะ บางนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเห็น ความบางได้ชัดเลย แตกต่างกว่ารุ่นอื่นมาก ถ้าเป็นโคมัสุนี้การเก็บสีของเขาจะเนียนนะครับ ของเขาจะไม่มีรอยแตก ตะปุ่มตะป่ำตาม เนี่ย เป็นร่องเนี่ยสีของเขาเห็นไหมครับ จะบางกว่า พวกแคทหรือว่าโคมัสุ หรือว่าโกเบนะครับ โกเบนี่ ถามว่าใช้ได้นานนะครับ แต่ว่า ข้อแตกต่างของเขา แต่ว่าความแรงความไว หรือว่า ความอึดนี่ยอมรับเลยว่า ใช้ดีมากครับ เจ้าซูมิโตโม่ เมื่อวานก็เถ้าแก่ก็ล้างเอง เมื่อวานผมล้างเองเลยนะเนี่ยไม่มีคราบ ผมล้างออกจนหมดเลยเห็นไหมจระบีจะไม่มี จะมีแค่ของใหม่ที่ว่า เยิ้มออกมาก็จะล้างอีกรอบหนึ่ง แต่พอปล่อยให้ลูกน้องขับนี่ แถวนี้นะครับจระบี กองหนา ไม่ค่อยมีใครดูแลให้เลย แล้วก็ไม่มีใครรักษาให้ ก็เลยต้องขับเองครับ ถ้าขับเองเจ้าซูมิโตโม่เขาก็จะไม่โกรธ อู้ไปลุยดินมา ดินติดตูดนี่ เดี๋ยวต้องหาน้ำมาล้างออก แต่อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ วันนี้คงไม่น่าจะทัน ตูดมีแต่ขี้ดินเลย สวัสดี FC ทุกคนนะครับ สวัสดี FC ทุกคนเลย สวัสดีทุกภาคเลย สวัสดี FC ปัตตานียะลา สงขลา นราธิวาส ประจวบ ระนอง คีรีขันธ์ เพชรบูรณ์ เมืองกาญ ราชบุรี อ่างทอง สระบุรี หรือว่าร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา หรือว่าโซนสตึก กระสัง บุรีรัมย์ แล้วก็บ้านกวด แล้วก็ FC ทุกคนเลย ช่วงนี้เสี่ยแบงก์ก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับ ก็ทำคลิปให้ลงให้ดูเรื่อยๆ เนื่องจากงานก็เยอะนะครับผม ช่วงนี้งานก็จะเยอะมาดูหน้ารถกันหน่อย หน้ารถล็อกหรือเปล่าโอ้หน้ารถล็อกไว้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้ารถมีอะไรหรือเปล่าไขกุญแจกันบึ๊บ ช่วงนี้ก็เจ้าซูมิโตโม่ก็ ติดม่านใหม่นะครับนี่ใส่ม่านแล้ว ใส่ม่านแล้วสวยไหมครับ ทุกคน แล้วก็ คิดถึง FC อุบลอยู่นะครับอุบลแล้วก็ FC พัทยา FC กทมนะครับผม FC กทมไม่รู้ทุกคนเป็นยังไงมั่ง สบายดีกันหรือเปล่าหลังจากที่ โควิดหายไปนะครับผมโควิด -19 หายไป ก็เหลือแต่ โคโยตี้นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เหลือแต่โคโยตี้ที่เรายังไม่ได้ไปเที่ยวกันเอาไว้มีโอกาสไปเที่ยวโคโยตี้ช่วงนี้ก็ห่างหายนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยว พอโลกหายแล้วก็ไปฉะฉานกันต่อที่ โคโยตี้นะ <laughs> ช่วงนี้อันนี้งานผมก็ไปได้เยอะแล้วแหละใกล้จะเสร็จแล้วแหละน่าจะประมาณอีก2 เดือนก็น่าจะจบงานนะครับผมอีก2 เดือนจบแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวขุดคันตรงนี้ออกตรงนี้แทบจะไม่ได้ขุดแล้วตรงนี้แค่นิดๆหน่อยๆครับ ผมก็จะปล่อยน้ำมาลงตรงนี้นะครับตรงนี้มันเป็นแอ่งน้ำอยู่แล้วก็จะเก็บ เนินเกาะนู้นออกให้หมดเลย ตรงนี้ก็น่าประมาณอีกสัก 6-7 วันก็น่าจะหมดแล้ว แล้วก็จะเก็บมุมนี้ทำ slope ครับ ทีนี้ก็ จะเข้าโหมด ของการฤดู ทำงานชาวบ้านนะครับหรือว่าโคกหนองนาโมเดลนะครับช่วงนี้ก็สั่งทำมุ้งกี แล้วก็เจ้าน้องโม่ใหม่อีกหรือเปล่ายังเสี่ยแบงค์ยังไม่แน่ใจเลยแต่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะ อาจจะเอาน้องโม่อีกตัวหนึ่งอยู่นะ รอให้ถึงเวลาก่อน ช่วงนี้ก็เนี่ยครับ คัน มันสไลด์ครับเพราะว่า ไม่ได้ย่ำเนาะ ตอนดึง slope นี่รถไม่ได้ย่ำ ทีนี้ก็เลยเสริมคันใหม่ครับนี่เป็นคันคูสระใหม่เลย ยาวไปเลย ยาวจนถึงนู้นเลยอะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเสริมออกไปอีกครับเนี่ย ตอนนี้จะเสริมออกไปอีกเสริมไปอีกเยอะครับดินก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าในคันสระเนี่ย แต่ก็ดูแล้วก็น่าจะพออยู่นะช่วงนี้ แต่ดินพวกเนี้ย ดินแดงเนี่ยบางคนมองว่าเหมือน ฝนตกแล้วมันเละแต่จริงๆฝนตกพอมันเละปั๊บเนี่ยพอมันแห้งปั๊บเนี่ยโอ้โหดินนี้ แน่นปึ๊กครับ แน่นนี่แหละดินเขาจะเป็นดินที่ว่า เหมาะกับการบดอัดหรือว่าทำถนนนะครับเนี่ย พอเราเอาดินนี้ปั๊บ เขากับดินตรงเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆดินแหลกอะ พอคลุกเคล้ากันไปปั๊บดินนี้บดอัดแน่นมาก แน่นเปี้ยเลยแหละ แต่ว่าเสี่ยแบงค์จะเก็บ slope ฝั่งนี้ให้เสร็จก่อน จะเก็บเวิร์กนี้ให้เสร็จก่อน แล้วก็ถึงจะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งสุดท้ายก็คือฝั่งปิดงานนะครับผม ตอนนี้ก็จะเก็บโซนนี้ให้หมด เราจะไปปิดงานฝั่งนู้นเอา อันนี้ลูกน้องมาลองตองแตงนะครับผม ลูกน้องมาลองตองแตงไม่รู้ไปไหนกันมา ไปซื้อกับข้าวมาหรือเปล่าไม่รู้สองคนนี้นี่ เสี่ยแบงค์ใช้ไปซื้อกับข้าว <laughs> ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีนะ ทุ่งนา เดี๋ยวไปดูทุ่งนากันหน่อยไหม อยู่ก็จนน้ำท่วมแล้ว นี่ น้ำท่วมเลย อันนี้ก็เจ้าคุณปู่ ยับเยินเจ้าคุณปู่ จะไปรีวิวตรงไหนดีล่ะ โอ้โห เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวเจ้าคุณปู่สักครู่ <laughs> ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศทุ่งนานี่ สวยเขียวชอุ่มเลยนะพี่น้องนะ นี่ ผมพาไปดู ข้าวก็น่าจะโอเคนะ มีภาคไหนบ้างที่ว่าฝนไม่ตกครับ หรือมีโซนไหนมั่งที่ไม่ได้น้ำนี่ มาดูโซนนี้ได้แล้วนี่น้ำเขียวแล้วก็ข้าวสวยงามมากเลย นี่อยู่แถวอบต.บ้านกู่นะครับ สนใจก็แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมทีมงานของเราได้ 24 ชั่วโมง ยี่ ไม่ 24 ที 12 ชั่วโมง หลังจากนั้นต้องนอน <laughs> หลังจากนั้นต้องเป็นเวลานอนนะครับ นี่เป็นไง โอ้ งามพี่น้องเอ้ย ข้าวปีนี้น่าจะได้ข้าวอยู่นะโซนนี้นี่ หรือว่าตกวันนี้ อีก 2 วันพรุ่งนี้ หาย ฝนนะหาย เงียบกิ๊บ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็เสี่ยแบงก์ก็ขอจบการเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ